สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ พาพี่น้องมาชม การเตรียมความพร้อม นะครับ ติดตั้งนะครับฉาก ในตอนนี้ครับ ระดมทีมช่าง ในการทำฉากครับ นี่ อย่างไงครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่คือไฟประกอบฉากนะครับ ด้าน หลังเวที นี่คือโครงสร้างในการทำฉากครับ สร้างกำลังเตรียม นะครับโอ้
ใส่สร้างใจบัด
สร้างใจ เอาสร้างใจสร้างใจ ครับอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือ ใส่ตู้เชื่อม3ตัวเลยครับระดมซ้อยกัน โอ้เห็ดมาหลายมือแล้วครับนี่เร่งเต็มที่เลย เพราะว่าฉากอะ ถือว่า หลายพอสมควรครับ เสร็จไปแล้วครับประมาณ เกือบ 90% แล้วครับ นี่ครับ คือฉากที่ประกอบ ไฟ LED พี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งจากโครงสร้างในการ ใส่เหล็กที่จะมาประกอบนะครับ เหล็กกระเบิดไปประมาณเกือบ200กว่าเซนแล้วครับขนาดโครงสร้างนี่เหล็กตัวนี้เกือบ200กว่าเซนแล้ว นี่ครับที่ใส่อยู่ ถือว่าหลายพอสมควรครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆมุมหลายๆบรรยากาศ เอา ตั้งนี่ผู้ใดเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อกับลูกเฮ็ดหยังกันพ่อกับลูก
ยิงฉาก
ฮะ
ยิงฉากพ่อ
โอ้ว่าแม่นสร้างใหญ่ทางไหนแม่
ไง
ฮะ สร้างใหญ่ๆ
แล้วมาแรกเนี่ย
พอดี
ที่ประกอบมันได้สัก 70% เรียกซากแมนแต่ว่ามันเหลือแค่
แม่นบ่
เนี่ยครับ
ก็เหลือนี่ประมาณจัก5-6 ชิ้นกะ
นั่นแหละ
มื้ออื่นก็เสร็จสมบูรณ์แบบครับ
บ่มแล้ว แล้วยิ่งจะนี่แล้วกันสิพาไปตู้ผู้กระดาน
เทเลย เรียบร้อยเลย
ครับ ครับพี่น้องกำลังใจครับ
การเตรียมความพร้อม
จะได้ฝากไว้ครับแน่
ทีมพนักงานสตาฟนะครับส่วนอื่นมาแล้วครับทีมเครื่องเสียงก็มาแล้วเกือบ10ท่าน นะครับทีมเวที นี่ครับก็ทยอยมาแล้ว นะครับที่จะร่วมเดินทาง ตอนนี้นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านหลังเวทีหรือใต้เวทีครับ สร้างกำลังเตรียมความพร้อมครับ ครับ เชือกเส้นใหญ่วะทีพอทุนเชือกเส้นใหญ่เฮาอยู่ไสเอามา ถาม
แต่ว่า
นะครับ จะได้ขึ้นตู้เซระบบนะครับ2 มือ มือแรงนี้ครับ กับวันที่6ที่7แล้วก็จะเคลื่อนย้ายเวทีไปทำการแสดง เอาถือว่าหลายๆบรรยากาศนะครับก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมความเคลื่อนไหว หรือในการเตรียมความพร้อม นะครับสิ่งที่เราต้องได้มีบนเวที ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับบ่ว่าสิเป็นฉาก และก็เวทีบ่ว่าสิเป็นแสงสีเสียง นะครับ จังสิเป็นวงใหญ่ได้นะครับเนาะ ทางนี้ก็ ตู้ลำโพงกำลังขึ้นครับ ทีมงานพนักงาน นะครับแผนกนี่แผนกเครื่องเสียงโดยตรงครับ มาซอยกันซอยงานเฮ็ดนำกัน นะครับ กำลังติดตั้งใส่ สลิงใส่เฟรมครับเฟรมตู้ เฟรมตู้ลำโพง ที่จะแขวนขึ้นไปบน นะครับตู้นี่ครับนี่สมาชิก นะครับทีมงาน สร้างไฟมงคลสตูดิโอครับ ทีมงาน น้องๆที่มาร่วมสร้างงานนำกันครับ มาแล้ว ทางคุณกะ นะครับรถกะ เริ่ม เดินทางเข้ามาแล้วครับรถบรรทุก ใส่รถบรรทุกกะหลายคันครับมาพร้อมกันพร้อมเพียงเฮียงหนาแล้วครับมือแรงกะ มาทยอยมาเรื่อยๆครับ เพื่อสิมาเตรียมความพร้อมแล้วก็สิเดินทางร่วมกับหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ครับ จอดอยู่พุ่นเดี๋ยวก็สิติดป้ายข้าง นะครับหมอลำเพชรลำเพลิน จอดอยู่นี่3คันก่อนแล้วครับ เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อก็จะทยอยกันเข้ามาอีกนะครับ อีก3อีก4คันครับใส่รถ7 เมตร นะครับนี่เกือบ ทุกคัน นะครับ ถือว่าเป็นทีมงานคาราวานใหญ่พอสมควรครับ แล้วก็ใส่รถบรรทุกบ่ว่าสิเป็นรถบัสครับ ในการ นะครับขนย้ายหรือในการเป็นพาหนะ นี่ครับทางนี้ก็ทีมงานศิลปินนักแสดงกำลังเตรียมความพร้อมในการซ้อมครับ พร้อมกับอาจารย์นักดนตรีครับ
เอากระถาแกอยู่ดิถาคนมาหลอก
เอาก็ถือว่า นะครับบรรยากาศพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละมุม นะครับ นี่ครับโครงสร้างมือแรงก็ฉากเต็มแล้วครับนี่ ฉากเต็ม พ่อใหญ่อ้วน
อ๋อเลยครับ
<laughs> พ่อใหญ่อ้วนทาสี
ท่าสีบันไดครับ
เอาให้มันเป็นของใหม่เนี่ย
มันเหลี่ยมๆน้อย
เหลี่ยมๆเด้อ ระวังแต่มือเท่าละ นะครับของเก่าทาสีก็ไม่ดอก เอามามุมนี้อีกเทียนึงครับนี่ รอบๆบริเวณใต้เวที ฉากแต่ละตัวแต่ละชิ้นนี่ครับโอ้ เฮ็ดร่วมเดือนแล้วครับนี่ถือว่าพอสมควร พอสมควรเพราะว่า หลาย เต็มเวทีครับเวที12ห้องนั่งร้าน12ห้อง นะครับเวที นี่ ถือว่าเป็นบรรยากาศมื้อนี้ครับก่อนเปิดฤดูกาล นะครับอีกมื้อนึง ก็เหลือเวลาอีก3มื้อครับมื้อวันที่มื้อนี้แล้วก็วันที่6ที่7แล้วก็วันที่8เป็นวันทำการแสดงครับก็ฝากพี่น้อง FC แฟนครับสู่อ้อมอกใจนะครับที่ สิได้สนับสนุนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินวงใหม่หรือว่าหมอลำ4เดือนครับ หมอลำ4เดือนในการเตรียมความพร้อมฉากอุปกรณ์นะครับ บนเวทีก็คือฉากครับเรียกง่ายๆว่าฉาก เพราะว่าเหล็กแต่ละชิ้นเขาก็ประกบกันอย่างแน่นหนาถาวร นะครับและใส่อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่ นะครับ เฮ็ดแล้วมันต้องนะครับลงโตการเก็บรักษา บ่ว่าสิเป็นการเคลื่อนย้าย บ่ว่าสิเป็นการติดตั้งนะครับให้ลงโตแล้วก็ให้สะดวกสบายต่อการทำงานพร้อมครับ ทีมงาน กำลัง ขึ้นตู้ครับตอนนี้ขึ้นตู้แล้วกำลังมือแรงเสียระบบครับอย่างที่ เสียงกลาง10ใบ นะครับตู้โลก24ใบครับ ให้พี่น้องได้มาพิสูจน์กันในวันที่8นะครับวันเปิดฤดูกาลของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินพอกันแน่นอนครับเต็มรูปแบบ นะครับมารับขวัญเอาลูกหลานทีมงานหมอลำวงใหม่เด้อพี่น้อง FC แฟนครับ พี่น้องนะครับที่เขามาชมเขามาเบิ่ง <laughs>
พ่อสมเหมียวอะไรก่อน
พระเอกเบียร์ครับ เมื่อนี้ก็หลังจากพักจากการซ้อมเพิ่นก็มาซอยพอทุน พอได้จับใบ ซอยกันครับ
เฮ็ดไปน้ำร้องเพลงไปน้ำดิ
เฮ็ดไปน้ำร้องเพลงไปน้ำ
แมน
จังมีความสุขตัว
พ่ออะไรเนี่ยอันใหญ่ๆ
พร้อมเดินทางนะครับทั่ว ในการแสดงนะครับทุกระบบ บ่ว่าจะเป็นรูปแบบโชว์รูปแบบการแสดงนะครับเรื่องร้องเรื่องล่ำรูปแบบฉากแสงสีเสียงนะครับเต็มรูปแบบแน่นอนพอกันในฤดูกาลแรกหรือหมอลำ นะครับเพิ่นนะครับอีกคณะหนึ่งที่ก็ตั้งขึ้นมา4 เดือนครับ ก็ฝากสู่สายหูสายตาพี่น้องฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับทั่วประเทศนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้นะครับแนวเสพแนวงานไปเป็นดอกไม้ประดับในงานนะครับทักเข้ามานะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินติดต่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดโดยตรงเลยครับ 0885335199 0885335199 พร้อมรับใส่พี่น้องทั่วประเทศครับ หรือพี่น้องสนใจนะครับบ่ว่าสิเป็นติดต่อช่องทางว่าสิทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับทางเพจเพชรลำเพลินหรือพี่น้องนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลิน Official ผู้ใหญ่บ้านสายจวดหมอลำเพชรลำเพลิน Official บ่ว่าสิเป็นทางเพจผู้ใหญ่บ้าน นะครับสายจวดแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องครับ ให้พี่น้องได้ติดตามเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับขอบคุณ นะครับ พี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเบิ่งแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ฝากแชร์ซอยกันครับ สำหรับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้าก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หากันหัวขึ้น หาเขาขึ้นแล้วเลยนี่